อุทยานลำคลองงูซ้อมกู้ภัยนักท่องเที่ยวตกเขาเสมือนจริง เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวทะลักถ้ำเสาหินถ้ำนกนางแอ่น สร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคน วันที่ 25 มกราคม 2567 นายคุณากรบุญเกื้อสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูได้ประกาศเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าศึกษาและสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงด้วยการเดินศึกษาธรรมชาติบริเวณถ้ำเสาหินที่มีความสูง 62.5 เมตร และที่ถ้ำนกนางแอ่นที่มีจุดเด่นทางธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา ระหว่างวันที่ 1 มีนาคม 2567 ถึงวันที่ 28 เมษายน 2567 โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่ประสงค์จะเข้าศึกษาเส้นทางธรรมชาติในแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองแหล่ง ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ในวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ รวม 5 วัน สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เพจอุทยานแห่งชาติลำคลองงู นายคุณากรบุญเกื้อสงเปิดเผยว่าการประกาศเปิดแหล่งท่องเที่ยวในแต่ละปีนั้นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ และนายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง ได้มีความห่วงใยในความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเป็นอย่างมาก จึงสั่งการให้อุทยานแต่ละแห่งที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจะต้องติวเข้มให้เจ้าหน้าที่มีความชำนาญทั้งทางด้านการป้องกัน การให้ความช่วยเหลือและชำนาญด้านการปฐมพยาบาลเมื่อยามประสบเหตุ จากการสั่งการของผู้บังคับบัญชาข้างต้นอุทยานแห่งชาติลำคลองงู จึงได้ร่วมกับศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 5 กาญจนบุรี นำโดยนายกิติ กันจันวงศ์ หัวหน้าศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 5 จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวันจักรจันทร์สว่างที่ปรึกษาศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 5 จังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ป่าภูเขา ตามหลักสูตรเช่นทบทวนการทำ CPR และการใช้เครื่อง AED การจัดตั้งกองอำนวยการระบบสื่อสารแผนที่ การฝึกซ้อมขั้นตอนผูกเงื่อนเชือกที่ใช้ในงานกู้ภัยลำเลียงผู้ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่ป่าภูเขา การฝึกปฐมพยาบาลแบบประยุกต์การโรยตัวทางดิ่ง การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตกหน้าผา การช่วยเหลือและการกู้ภัยทางน้ำ และฝึกทบทวนเพื่อสร้างความชำนาญในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการลำเลียงผู้ป่วยในพื้นที่ป่าเขา โดยเริ่มฝึกอบรมมาตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา และสิ้นสุดการฝึกในวันที่ 25 มกราคม เชื่อว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาอย่างแน่นอน สำหรับสภาพภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติลำคลองงูมีลักษณะเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนเป็นส่วนใหญ่ มีที่ราบสูงระหว่างภูเขาสภาพป่าปกคลุมด้วยป่าเบญจพรรณป่าไผ่ ซึ่งการท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นอุทยานแห่งชาติลำคลองงูแบ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1 มีนาคม ถึงวันที่ 28 เมษายน 2567 อุทยานแห่งชาติลำคลองงูได้แบ่งรูปแบบการท่องเที่ยวออกเป็น 3 รูปแบบ รูปแบบแรกถ้ำเสาหินให้เที่ยววันศุกร์ถ้ำนกนางแอ่นให้เที่ยววันเสาร์รวมทริปท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืน รูปแบบที่ 2 ถ้ำนกนางแอ่นเที่ยวในวันศุกร์ถ้ำเสาหินเที่ยววันเสาร์ทริปท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืนเช่นกันและรูปแบบที่ 3 ให้เที่ยวถ้ำนกนางแอ่น 1 วัน เพื่อเป็นการจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวให้อยู่ในขีดความสามารถในการรองรับได้ในด้านนันทนาการของพื้นที่อุทยานแห่งชาติ จึงเปิดรับนักท่องเที่ยวรอบละ 12 กลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน 10 คน โดย 1 กลุ่มนักท่องเที่ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยและมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นอย่างน้อยกลุ่มละ 3 คนทั้งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติลำคลองงูได้รับความรู้และเกิดความประทับใจในการให้บริการการรักษาความปลอดภัย เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามอันมีค่ารวมถึงเป็นการพัฒนาและยกระดับคุณภาพของเจ้าหน้าที่อุทยานอีกด้วย